หลังจากที่ผ่านมาเดือนกว่าแล้วนะครับ ยาดองโหลนี้ก็ดองมาได้ เวลาอันสมควรแล้ว ถือโอกาสวันนี้ โอ้โห ลมแรงมากเลยครับ อากาศหนาวสงสัยต้องมารีวิว เปิดโหลยาดองกันดูนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็ต้องเขย่าขวดหน่อย ให้มันเข้ากันหน่อย ให้มันไม่ตกตะกอนนะครับ เขย่าเขย่าเขย่า อ่า มาลองเปิดดูซิเป็นไง เปิดแล้วนะครับ โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยครับเนี่ย ดูน้ำ ดูน้ำครับ ดูน้ำ น้ำแดงเป็นสี ออกเลือดหมูเลย มา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ สักแก้วหนึ่ง ดูสิเป็นไง อือหือ หอมมากครับ หอมมาก อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองชิมกันดูว่ายาดองกระชายดำที่ผ่านการดองมาเดือนกว่าๆเนี่ย รสชาติเป็นยังไง อืม เยี่ยมครับ ออกฝาดๆ อ่า เผ็ดๆนะครับ แล้วก็หวานติดปลายลิ้นนิดหน่อย เพราะว่าโหลเนี่ยผมใส่น้ำผึ้งเนี่ย ไปขวดหนึ่งด้วย ผสมกับเหล้าขาว ช่วยกำลังแรงดีมากครับ โอ้โห สุดยอด รู้สึกร้อนท้องวาบเลยครับ และเพื่อนๆนะครับ ลองดองกันยังครับ ถ้าลองดองกันแล้วก็ลองเอามาชิมกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ของผมนี่สุดยอดเลย ร้อนท้องวาบเลยตอนนี้ วันละเป๊กพอนะครับ เดี๋ยวจะคึกเกินไป ของก็ดีจริงๆ ใครยังไม่เคยดอง มาลองดองกินกันนะครับ ถ้ายังดองยังไม่เคยทำหรืออยากจะลองทำก็ เข้าไปดูคลิปของผมได้นะครับ ผมทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว วิธีการดองกระชายดำนะครับ